ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆจ้ะ รสเด็ดเผ็ดถึงใจ เออ สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อากาศมันก็ร้อนแห้งเนาะจ้ะก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวดอกสิมาต้มมาม่ากินจ้ะ บ่แม่นมาม่าดอกเส้นหมี่ไวๆนี่แหละ เป็นน้ำซุปสิบ่มีหยังดอกจ้ะก็มีลูกชิ้นแล้วก็มี เอออันนี้เป็นรากขึ้นฉ่ายเด้อจ้ะ ซีอิ๊วลงไป น้ำตาลจ้ะ เป็นคนมักกินหวาน <laughs> สามช้อนเลย เกลือ เฮ็ดกับข้าวติดเกลือจ้ะ สิบ่ค่อยติดน้ำปลาดอก ต้มน้ำซุปแบบง่ายๆเด้อจ้า กินก๋วยเตี๋ยวกะละมังจ้ะ กับผักบุ้งกะผักบุ้งในสวนนี่แหละจ้ะ น้ำซุปกะ แซ่บแล้วจ้ะ ใส่เกลือไปอีกก่อน เยอะไปไหม ประมาณนี้ละ อากาศมันร้อนมันมากินของร้อนๆมันน่าสิไปกินพุ่น พวกหวานเย็นน่ะเนาะมันจังสิถูกจังสิแม่น ช่วงนี้ก็ บ่ฮู้กี่องศาแหละถ้านั่งอยู่ในบ้านนี่ก็ นั่งเหงื่อแตกซิบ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 สิเป็นลม โอ้ย ร้อนหลายก็บ่ดีเด้ กินอาหารก็บ่แซ่บดอกแต่ว่าบางครั้งก็อยาก สดร้อนๆจ้ะ เผ็ดเยอะไปก็ไม่ดีแล้วก็สิกินน้ำตกนี่แหละจ้ะ คือว่าเฮาเฮ็ดถ้วยเดียวเนาะ ถ้วยเดียวซ้ำเดียว กินเพราะมันหายอยาก บ่กินเลยก็เป็นไปบ่ได้ โอเคจ้ะ ลูกชิ้นเฮากะ จะเป็นลูกชิ้นที่เฮาเฮ็ดเอาไว้เด้อจ้ะยามเฮาคิดอยากจะกินเฮากะ เอามาเฮ็ดกิน ชามเดียวถ้วยเดียว โอเคจ้ะ ปิดไฟ ไม่มีอะไรมากมายหรอกจ้ะ กินแค่นี้แหละกินหอดมื้ออื่นเช้า มาปรุงรสจ้ะ ก็สิใส่น้ำตาลอีกนั่นแหละคนกินหวานเนาะว่างั้นก็ต้มแล้วก็ใส่ไปแล้วสามช้อนเนาะ น้ำส้ม มันเป็นหัวน้ำส้มเด้อนี่ ใส่หลายๆก็ กินบ่ได้เด้อโห งานนี้บ่มีกระเทียมเจียวจ้ะ แต่ว่าต้มซุปใส่ เอ่อกระเทียมสดเข้าไปแล้ว โอ้ย รู้แล้ว ใส่หยังเข้าไป เป็นซอสพริกมาล่าเด้อ เป็นของแบล็คเบอร์รี่นี่แหละ ทำเองกินเองนะใช้ได้เว้ย รับรองแซ่บเวอร์ โอเค เป็นผักแพรวจ้ะ เข้าไปก็มี อีตอกอีตูนี่ก็ใส่เข้าไป เข้าไปรด เขากินเองเขาดอก น้ำตาลก็พอแล้ว กินบ่คือผู้ใดดอกเด้อตอนนี้ก็เป็นต้นขึ้นช่าย ใส่เข้าไป โอ้ยกิน อยากกินสุกี้เนาะแบบนี้ โอเคจ้ะ กินก็คือสิบ่ได้กินให้เบิ่งดอกเนาะ แต่ค่อยกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้เด้อค่อยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงแล้วจังสิดอก จะชิมเบิ่งรสชาติคุณเด้อจ้ะ รสชาติเขาสิแบบไหนรสชาติแบบไหนรสชาติรสชาติ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนเอาอีกที โอ้แซ่บจ้ะ อร่อยมาก ได้กินให้เบิ่งรสจ้ะแล้วสิไปนั่ง มองหน้าห้องคอมพิวเตอร์ละ สิต้องไปตอบคอมเมนต์แล้วก็สิต้อง ไปกดเยี่ยมเยือนทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อร่อยจริงแซ่บอีหลีนะจ้ะแต่ว่า เผ็ดสักหน่อยเนาะ ว่างั้นได้ใส่พริกไทยไปบ่บ่ฮู้ บ่ใส่ก็ดีคือกันล่ะ เพราะว่าเอาแต่บักพริกนี่ก็เผ็ดพอแล้วจ้ะ โอเค จะคำหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ อืม มันก็แซ่บอีหลีนั่นแหละจ้ะ เฮ็ดหยังขึ้นมาสิว่าสิบ่แซ่บเป็นไปบ่ได้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้ะ